จะมององค์ปู่เห็นชัดก็เลยไม่ได้เอามาไว้ตรงนี้
อืม หัวนั้นระดับน้ำใช่ไหมที่วางบนน่ะ
อ่า เขากลัวว่ามันเคลื่อนเขาเลยต้องวางไว้ให้มันได้ระดับ
วางไว้ก่อนกลัวพื้นยุบ
อ่า
อืม กลัวดินทรุดนี่เนาะ
ไปลุงไปไปเริ่มทำห้องน้ำไป ว่างนะช่วงเนี้ย
วันนี้วันพระ
วันนี้วันพระเก็บกดทำอะไรได้ไม่เยอะ
ก็เนี่ยอึดอัดอยู่เนี่ย มันไม่ได้ทำงาน
แล้วเห็น
มันอึดอัดอยู่งานมีเยอะแต่ไม่ได้ทำเนี่ย
ลุงเก็บกดนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เจอหรอกลงไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ไปคนไปคน
ตรงเนี้ยพี่ต้องปล่อยเป็นธรรมชาติ
เป็นสวนเป็นสวน
ใช่ไม่ต้องไปเทพื้น ไม่ต้องไปเทปูน แค่เอาหินคลุกหินอะไรมาลง หญ้ามันก็ไม่นี่แล้ว ก็มีหญ้าลำไรอยู่นิดนึง
เทหน้าห้องน้ำก่อน
อ๋อไม่ได้นะครับ
เอาไปเลยเอาไปสักสามสิบสี่สิบคิวก็เอาไปโลด
เดี๋ยวจะแอบเอามาเดี๋ยวตอน
เออแอบได้อยู่
เอาแอบเอาอะไร โอ้ยไม่ต้องแอบหรอกโล่งขนาดนั้นน่ะไม่มีใครเห็นหรอก
ตอนดึกไม่มีไฟไงเดี๋ยวเอามาโรยหน้าห้องน้ำมันน้
อ่ะใครบอกมีไฟ นู่นโซลาร์เซลล์เต็มไปหมด
ไม่มีใครเห็น
เขารู้หมดแล้วว่าพี่จะแอบเอา
อืม
จะตื่นเช้ามาแล้วก็บอกว่าเราสั่งมา
แต่เหนื่อยหน่อยนะกลางคืนอ่ะ มันไม่เห็นทางนะไม่มีไฟอ่ะ เห็นรอบเดียวเนี่ยทิ้งเลยดิ
โอเคครับรถสุดหรูลุงพลสั่งลื้อแล้ว
สั่งลืออีกแล้ววะ
ไหนสั่งย้ายด่วน ย้ายจากนู่นมานี่ไง
ย้ายด่วน
อืม
คนละครับคนละครับเอาเลย
เออต้องมาโชว์อย่างนี้สวย
ขอร้องครับจะมามือเลย
นี่เกวียนซื้อมาเล่มหนึ่งกี่หมื่นเลยนะถึงไหม
เอาไว้ล็อกไอ้
หมื่นเจ็ด
นั่นหมื่นเจ็ดเอาไปไว้หลังนะหลังนั้นอ่ะใครจะไปเห็นดูเนี่ยโครงสร้างนี่บังบดบังหมดขับรถมามองเห็นเกวียน
มันจะจัดสวนเตี้ยๆเราจะได้มององค์ปู่เห็นชัดถ้าวางอย่างนี้มันจะขวางมันจะขวางจะขวาง
พี่เมย์ได้หรือยังวัว พี่เมย์ได้วัวหรือยัง ติดต่อพอลลี่สิ
นั่นไง
พอลลี่มาจับควาย
ก็เมื่อกี้เข้าไปแล้วนี่คู่หนึ่งเมื่อกี้นี่
วัวเอามาลากเกวียนนะนะเธอ
วัวโจ้กับวัวนายน่ะ
ลุงพลจัดงัวงามมาแล้วคู่หนึ่งไงงัวนายกับงัวโจ้
เออ เจ้าไม่มาเห็นเมื่อกี้นี่
เห็นอยู่
ก็ได้คู่แล้ว
หรือว่าเราจะเอาเอาหรือว่าเราจะเอาแมคโครเล็ก มาโจกดินแล้วก็พากันปั้นงัวปั้นควาย
คู่ต่อไปก็ ฮันนี่กับใคร
เอาแล้ว
ป้าฮันนี่กับใคร
แม่บ้าน
เออ
วัวผู้สูง
เอาเอาแบบสูสีนะยายสมอนบอก ไม่ได้เนาะกินแรงกันเนาะเพราะมันจะไปข้างเดียวด้วยเนาะ
ยาย
เอียงข้าง
ฮันนี่กับพอลลี่
ล่าล่าหนูไว้สักคนได้ไหม
อะไรมันใครเคียงกันเลย หัวกับ
ป้าฮันนี่กับแม่บุญถินเนี่ยใกล้เคียงกันนะเออสูสี
ยายสมอนต้องกับแม่ไทยบ้าน
เออถูกบางปอนกับแม่มาต่อยอย่างเงี้ยสูสี เออ
โอเคเอาไปจัดไป
แล้วก็เราต้องเอาตัวเท่าๆกัน
ลองตอนนี้เลยไหม
สมัยก่อนเขาเอาใบนี้ใบตองกรุงเนื้อทำผนังบ้านทำฝาบ้านนะ
เอาไปหาไม้แต่มา
คนโบราณเขาใช้ใบใบกรุงเนี่ยใบตองกรุงเนี่ยทำฝาบ้าน
เขาห่อข้าวเหนียวไปขึ้นมาด้วย
ห่อข้าวเหนียวใช้ใบเลียงไม้เลียงใบเลียง
อันเพื่อไปใหญ่เขาสากไปก่อน
ฮะ
เพื่อไปใหญ่เขาสากไป
โอ้ก็ยายจะเศร้าหมดแล้ว
โอ้ยไปไปนุกไป
บ่ทันเลยล่ะ
บ่ทันแล้ว
แจกมาแล้ว
ที่ขายแถววัดเอาไปแล้วลำแต่ก่อนฝนลงหุ่น
เอาติ
ยายไปแล้วล่ะฝนตก
โอ้
แม่จะเรียกใบตองเลยตอนนี้น่ะ
โอ้ยแบบว่าไปหาเรียกใบตองจ้ะเนาะ
ไปเนี่ย
เป็นแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมไหน
เป็นแบบบุฟเฟ่หาเรียกใบตองบ้าง
ก็ที่ท่านเนี่ยเนาะหมดงามเงินเบิดละละปานเนี่ยนะมันหามเข้าหู้บ่ล่ะวะแต่จะเศร้าท่านอยู่
เคย
ที่เจ้าคือสีท่านอีโพอีเบอีโพอีเบกิน
ลูกน้องนี่
เขาบอก
เจ้าเข้าไปรถมาไปบ่ได้เจ้าสิกลับมาอีกอยู่บ่
เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศน่านอนครับ
อ๋อ
จะเคยไปแอบกินอยู่บ่ไอ้ทิศ
เจ๋วเลยถ้าได้หลับสุดยอด
ครับ โปรแกรมกลางวันมีอะไรที่ผ่านมามีอะไรที่
ปีที่แล้วนะ
เจ้าที่ที่ดินเป็นไงบ้างเขามาทำอะไร
อ๋อมาเขาขับผ่านไปข้างในนู้นครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลย
กับเพิ่นแจกเนาะที่ให้ที่
ไปปัก
ที่ให้
หลัก
ให้ไอ้
อ๋อ
หมุดปักหมุด
แต่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับนาลุงพลเนาะ
เกี่ยวครับเป็นเขาเป็นหมุดของพี่หนึ่งนี่แหละ
อ๋อ
ระหว่างพี่หนึ่งกับลุง
อ๋อเขาแบ่งให้เขาเอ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 าหมักปักเอาหมุดมาปัก
ใช่ปักหมุดที่ชัดเจน
แม่น
เพื่อความชัดเจนเนาะเขาปักด้านหน้าด้วยไหม
ปักหมดครับ
ด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ
ครับ
อ๋อเมื่อกลางวันนี้เนาะ
ใช่
เออพี่พอดีไปลงคลิปไง
อืม
ลงคลิปก็เลยมาไม่ทัน
ครับผมนั่นแหละมาเขาเข้าไปข้างในนู้นเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ไปกวนเขาให้เขาทำงาน
อ๋อ
แต่ว่าต้องไปดูในคลิปผมอ่ะพี่หนิงบรรยายไว้ให้อยู่
โอเค ได้
ครับ
ดีมากเลย ก็เห็นผ่านๆในคลิปของกัปตันเด้งเอาเด้งเอา
ครับ
นี่ก็ยูทูบเบอร์เรา
รอดไปได้ถ้าผมอยู่เนี่ย
อืมครับ เอฟ ซี ก็คุยกับลุงพลอยู่นะฮะ ตอนนี้ อ้าวเป็นนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดคลิปนี้ครับ ขอลงก่อนนะครับ อยู่กับการจัดสวนของพี่เมงเนาะโดยลุงพล ตอนนี้ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจลุงพลอยู่นะฮะทุกคน
ถ้าคนเฮามันเข้าใจกันมันก็ต้องอธิบายวะ
จะบอกว่าถือ
เข้าใจแต่อยากเอาชนะเอออยากเอาชนะซื้อนี่นะ
รถปูนมาแล้วครับไปต้อง
ไปไปรถปูนมาแล้วคุณร้อนรถปูนแล้ว รถปูนแล้วไม่ได้ก็รถปูน
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ โอ้
ตกใจหมด
เดินทางปลอดภัยครับ
อยู่รถไหม กระโดดกระโดดเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อไหร่จะมีเมีย
คุณแม่เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าว่าให้นู่นนี่ว่าไงนะเมื่อกี้นี่
ยังไง
ตัวตัวจริงตัวจริงตัวจริงมันยังไงนะ
มันดำก็หล่อนะ
เฮ้ย ตัวจริงมันดำเพิ่นว่าแต่แต่บอกกับไอ้เพิ่นบอกว่าบ่มีคำว่ารอเด้ เออเพราะแล้วตอนหน้าโตเพิ่นบอกว่ารอ
แล้วแม่เป็นไงลูก
อยู่บ้านครับผม
สบายดีนะ
ครับสบาย
เออ บอกกับแม่นะ ทุกคนทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ บอกปู่บอกย่าด้วย อ่าทุกคนทุกคนนะโชคดีทุกคนนะไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ อันนี้แม่จะกลับแม่จะกลับฮ่องกงเลยหรือยังไงครับ
ฮะ
จะกลับฮ่องกงเลยยังไงครับ
อ่า เข้ากรุงเทพ จะเดินจะเลาะไปเรื่อย
อ๋อ
เขา เลาะเนาะเขาเรียกเลาะเนาะภาษาไทยอะเนาะ
ครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เอ่อวันที่ วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่วะ เดือนหน้าวันที่สิบสามแต่เราก็จะเที่ยวไป ตั้งสี่ปีแล้วไม่ได้มา
อืม
แล้วเราจะเที่ยวไปเรื่อยๆเที่ยวเที่ยวถึงวันที่ สิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เช็ค เช็คร่างกายกับฮ่องกง
ครับ
เดี๋ยวนี่เป็นไงจ๊ะสบายดีเหรอ นี่ยายสมอน นี่ยายแม่บ้านท้ายบ้าน เนี่ยเห็นไหมเรารู้จักหมด
มามารอบหน้าเอาเอาแฟนมาฝากคุณยายฮันนี่ด้วยนะฮะ
ต้องไปหาให้เขาทำไมเขามีแฟนเป็นฝรั่ง แล้วลองคิดดูที่ว่าเราเนี่ยรู้แค่ไหน
โอ้เหรอฮะ
รู้ว่าเธอพูดเล่นเรารู้ เอ๊ะช่างพงมาไหนอะไม่เห็นหน้า
อ่ะลุงพลเดินทางกลับแล้วนะทุกคน
ลุงพลไปรับน้องโอมครับ
เอาขอลงคลิปก่อนครับ ทุ่งนาลุงพลยามเย็น